สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ อยู่กับผมคนหลังเขานกเขาใหญ่ครับ ทางช่อง YouTube ครับผม วันนี้ผมก็มาเอานกใหม่มาฮัดครับ ไปวันนั้นผมไม่ได้เอากล้องไปครับ ผมลืมกล้องอยู่บ้านครับ ผมก็ได้นกสองตัวครับ เป็นนกต่อดินครับ แต่ผมเอาขึ้นต้นไม้เล่นก่อนครับ ตัวที่ผมเคยทำคลิปลงครับ มันมีแต่ต้นยางนาครับ ต้นต่ำๆครับ นี่ครับ ผมจะไปใส่ต้นอะโวคาโดนะครับ ต้นเดียวเลยครับ มีต้นน้อยครับ ต้นนกขันน่าจะขันเต็มไปครับแถวนี้ แล้วก็นกอยู่ตรงนู่นครับ นู่นครับ เสียงคู่ยังยาวเลยครับ แต่มันอยู่ไกลบ้านเขา ผมกลัวนกผมไม่เล่นครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมไปใส่ต้นอะโวคาโดต้นนี้แล้วกันครับ รอติดตามดูครับว่านกยังจะเล่นไหมครับ ติดถนนดาครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ หานาทีครับ เสร็จเสร็จครับ แป๊บเดียวครับ ผมไม่ได้ตั้งกล้องไว้เสียดายเด้ครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ ไปเบิ่งกันครับ หมานแล้วครับมื้อนี้ครับ นกไม้เอาแล้วครับ จัดไปสามโตแล้วครับ นกต่อดินตัวไม้ผมครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับพูดครับตัวอะโวคาโดครับ แป๊บเดียวครับ นกผมคู่สองทอดครับ เหยียบแล้วครับ ผมว่ามีหมองลี่ครับ ผมมารีบขอหลอดหู้กันนะครับพี่น้องครับโอ้เสียงพะเนียดลั่นโพะแล้วครับ เรียบร้อยบ่ไปเบิ้งกันครับ หาห่อนกผมอยู่ไสหรอบัดนี้เดี๋ยวครับ ขออนุญาตด้วยครับยังเอาผาห่อนกก่อนครับพี่น้อง นี่แหละครับ เองก็เอาจนได้ครับ ตัวเนี้ยครับ เสียงกลางครับ โอ้จะพูดภาษาโคราชภาษาไหนครับ นี่ครับ นกต่อคู่แล้วครับ เอาเอาลูกเอา เอา เอามัน เอาเอานี่ครับต่อดินตัวไม้ผมครับ ออกสองมือได้สามโตแล้วครับ มือแรกก็ลืมเอาขาตั้งกล้องครับ กับกล่องเลยแหละครับว่ามันตะขาครับกล่องก็ลืมครับนี่ครับ เรียบร้อยครับพี่น้องครับ นี่ครับ แป๊บเดียวครับ โอเคครับเดี๋ยวผมมานกลงมาก่อนครับเดี๋ยวนกช่ำครับ มีไผจับกล่องให้กับขออภัยเลยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมต้องเอานกลงครับ ขออนุญาตเอากล่องตั้งไว้กับดินแป๊บหนึ่งครับผมโมมีคนจับให้ครับนี่ครับ กิ่งอะโวคาโดครับโมมีกิ่งเลี้ยงครับจับหยอด พูดซาเดี่ยวโดดเลยครับ เอาละครับ นกใหม่แล้วครับ ดินนะ อืมอืม เอาดีไว้หาย เอาเอาเอา โอ้ดินคักแต่ละ เอาเอาเอา ดินดีแต่ติดดีครับ โอ้ย โอ้ย นี่ครับพี่น้องครับ เรียบร้อยเองแล้วครับนี่ครับ แน่นอนครับนกต่อดินตัวนี้แจ๋วอีหลีครับ ออกสองมือสามโตครับ เนี่ยครับนกผมครับต่อดินครับ นี่ครับดินแน่ครับเป็นนกไม้อยู่ครับ ยังบุชินครับเจ้าของครับ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวผมเอานกออกแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวฉ่ำมากกว่านี้ครับ เสียงใหญ่ครับตัวนี้ครับ นี่ครับผมเคยเอาขุนบรรลือมาใส่สายพูนครับพูน สายไฟครับเขาพาครับมือนะสักเรียบร้อยไปแล้วครับโอเคครับเดี๋ยวผมเอานกออกก่อนครับ มาโอ้ตัวใหญ่เถอะล่ะ โอ้ ตัวใหญ่จริงๆไว้นกตัวนี้ เอาแล้วหมานแล้วลูกเอ้ย เป็นจังไดล่ะมึงพะเนียดโตงโปงอยู่มึงกันแนมบ่เห็นบ่หามึงเอ้ย โอ้เสือหลังยังดีเลยครับ กัดแจ๋วๆอีกแล้วครับหมายนี่ครับ ติดแป๊บเดียวกับปีกแตกครับ นี่ครับ อู้ตัวนกอย่างสวยเลยครับ นี่ครับเสือหลังถึงหางเลยครับ นี่ครับดูเลยครับ นี่ครับ ติดแป๊บเดียวครับปีกตีปีเดียดช้ำเลยครับเดี๋ยวผมจะไปหมายใหม่ครับ นี่ครับโอ้นกลายใหญ่ดีครับ สงสัยจะเป็นนกคารมแหละครับมันเข้ามามันไม่ได้เรียกเลยครับเข้ามาจับนกผมคูใส่คูสะทอดเดี๋ยวโดดเหยียบเลยครับ นี่ครับ ลายใหญ่ดีครับ ลายคอนี่แตกเลยครับผมว่าน่าจะเป็นตัวคารมเสียงใหญ่ตัวนั่นแหละครับ นี่ดูจมูกก็ใหญ่ได้ครับนี่ครับ นี่ครับ ดูลายเลยครับ ตามนี้เลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะย้ายไปนู่นครับ ฝากป่าม่วงครับ ตัวเสียงหน่อย ตัวนั้นคารมครับ จวดเลยครับนู่นครับ ตรงที่มองเห็นนู่นแหละครับ เคยเอาขุนบรรลือใส่แล้วครับ ตีขุนบรรลือก็นานกันครับ แต่ไม่ติดครับ โอเคครับ นี่ครับกระมาแล้วครับ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ครับ ก็ใครดูก็เฮงๆรวยๆครับผมหมานอีกแล้วครับนี่ครับ ขอบคุณครับผม